ขั้นตอนการถ่ายทำคือละเอียดมาก
ครับ
ๆ เลยใช่ไหม
มาค่ะ
ละเอียดมากครับคือ
แล้วมีหมอมาประกบด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ คือจริง ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอตัวจริงทุกท่านเลยครับ แล้วก็ทางทีมแพทยสภาด้วยครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วในเรื่องของการถ่ายทำเนี่ย พวกเราอ่ะเป็นนักแสดงกันทั้งหมด
อืม
แล้วพวกเราก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการเตรียมการ background ตัวละครทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อา
แต่ว่าส่วนเรื่องที่มันเกินกว่าความสามารถอย่างเช่น skill ทางวิชาชีพอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับในเรื่องของการผ่าตัดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อ๋อนี่ๆๆ
เราใช้คุณหมอประกบทั้งหมดเลยครับ
เหมือนแบบจะหยิบจับ
ว้าว
ถูกต้องครับ
อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยท่าเธอมันต้องถูก
ใช่ครับ
แม้แต่เขาเข้าห้องนอนเดี๋ยวนี้ยังไงคะ
ต้องใช่ไหม
เพราะ
ใช่ <chuckles> ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เพราะว่าจะไป
ใช่
คือติดแล้ว
ติดเข้าอย่างงี้
ใช่ครับล้างทุกวันนี้ล้างมือแล้วเอามือลงไม่ได้นะไม่แตะ
ต้องถือ
ต้องถืออย่างนี้ฮะ <laughs>
เพื่อนถามเธอเป็นอะไรอ่ะ อ๋อถ่ายซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ อ๋อติด
อ๋อ เพราะว่าคุณหมอเวลาทำอะไรก็จะต้อง
character ครับ
ใช่ค่ะเพื่อความคลีนเพราะเวลาเขา
ยกมืออย่างนี้เหรอ
เพื่อความ clean
ผ่าตัดเขาใช้มือไม่ได้เลยเพราะว่าอาจจะติดเชื้ออะไร
มันติดเชื้อได้ง่ายมาก
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มันคือความละเอียดเนาะ
า
ๆใช่ครับผม
ใช่แล้วก็จริงๆละเอียดมากค่ะเรื่องนี้เพราะว่าคุณหมอที่เข้ามาดูอ่ะไม่ใช่คุณหมอที่แบบคุณหมออะไรก็ได้มาดูเพราะว่า
ใช่
อย่างในเคสอะค่ะมันก็จะมีเคสเฉพาะทางเช่นสมมุติว่ามีการผ่าตัด
อือฮึ
อืม
เต้านมเราก็จะเอาหมอผ่าตัดเสริมจมูกมาดูไม่ได้
ครับ อืม
อ
ใช่
ทางแพทยืสภาค่ะก็จะ
ม
มียิบย่อยที่แบบว่าเฉพาะทาง
มีการ เชิญเฉพาะ
เฉพาะเลย
เยอะ
ทาง
เนาะ
มากๆครับ
มาช่วยให้คำแนะนำตรงนี้เพิ่มเติมค่ะ
ครับ